สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยหลิงคอดี้นะฮะสารสกัดนะมหัศจรรย์ของเรานะไม่ว่าจะเป็นส้มสีแดงนะฮะแล้วก็ถั่งเช่า
อืม
หลินจือเห็ดหลินจือนะฮะบำรุงสุขภาพคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนอากาศแถวภาคกลางก็หนาวด้วยอีสานหนาวเหนือหนาวนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้ก็ยังมีพายุฝนอยู่นะฮะก็ต้องบำรุงสุขภาพด้วยเช่นกันด้วยหลิงคอดี้ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าคุณรับไปเลยนะคะ2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจเนี่ยโทรเลย 090-089-9994 ย้ำนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
แอฟพาน้องปีใหม่นะฮะล่องเรือในวันเกิดนะฮะแต่ก็โดนชาวเน็ตเข้าไปแซะดราม่านะเขาบอกว่าสงกรานต์ลืมลูกเหรอ
ค่ะ ก็วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันเกิดของน้องปีใหม่นะคะอายุครบ 6 ขวบแล้วคุณแม่แอฟเนี่ยก็พาน้องปีใหม่นะคะไปทำบุญค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังพาลูกสาวนะคะไปฉลองวันเกิดด้วยการล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแต่ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ไปสังเกตนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อสงกรานต์เนี่ยถึงไม่มีการออกมาอวยพร Happy Birthday น้องเลยหรือว่าจะพาน้องไปไหนเลยหายไปไหนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ดราม่านะคะใน IG ของคุณสงกรานต์บอกว่าวันเกิดลูกสาวคุณแต่คุณไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นบ้างก็บอกว่าคุณพ่อคงไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างจนลืมวันเกิดลูกสาว
แล้วพ่อเขาตอบไหมฮะ
คุณพ่อก็ไม่ได้ตอบค่ะแต่ว่าต่อมาก็มีภาพนี่แม่มีภาพจาก
อ๋อ
IG ของคุณปู่ไพวงศ์นะคะออกมาถ่ายรูปเป็นรูปที่ทางด้านของครอบครัวเตชะนรงค์นี่ไงเขาเชิญน้องปีใหม่ไปที่บ้านนะคะแล้วก็ไปเลี้ยงฉลองกันอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยซึ่งแน่นอนค่ะก็มีคุณพ่อสงกรานต์อยู่ด้วยนั่นเองนะคะก็มาฉลองวันเกิดให้กับน้องก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวดราม่าละกันนะคะ
อ๋อ ฮะ อ่ะสยบข่าวไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยยอง
ยุกยอมแม่
ยุกยองเหรอ
GOT7
GOT7 เตรียมออกจาก JYP
JYP ค่ะ
ไปค่ายไหนฮะ
ไปค่าย AOMG นั่นเองค่ะก็คือเป็นข่าวที่ช็อกนะคะทำเอาแฟนคลับอย่าใจหายกันเลยทีเดียวสำหรับยุคยอมแห่ง
โอ้นะฮะ
GOT7 นะคะที่เขาไม่ไปต่อกับทางต้นสังกัดเดิมก็คือ JYP คือทางด้านของสำนักข่าวเกาหลีใต้เขามีการรายงานกันค่ะว่ายุคยอมหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 เตรียมเซ็นสัญญากับทาง AOMG นะคะซึ่งค่ายนี้เนี่ยเขาเป็นค่ายเพลงฮิปฮอปของ J-Park หลังจากที่เขานะคะจะหมดสัญญากับทาง JYP ต้นสังกัดเดิมในเดือนมกราคมนี้แล้วโดยนะคะทางด้านของเขาเนี่ยคือเขาได้รับการยื่นข้อเสนอจากหลายบริษัทเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจนะคะที่จะเซ็นสัญญากับทาง AOMG ส่วนทางด้านของต้นสังกัดเดิมอย่าง JYP เนี่ยเขาก็ให้ข่าวนะคะกับสำนักข่าวนิวเซนว่าเขากำลังพูดคุยถึงเรื่องของการต่อสัญญาของสมาชิกวง GOT7 ในหลายๆรูปแบบกันอยู่เดี๋ยวถ้ามันมีความลงตัวแล้วมีบทสรุปแล้วเดี๋ยวจะออกมาประกาศให้ทราบค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะหมดสัญญาที่นู่นก็จะไปต่อที่นี่หรือมีคนมารับต่อ มารับช่วงต่อก็มีอีกหลายเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ วงนี้ก็ที่แบมแบมก็เซเว่นอยู่ไงแม่แต่ว่าแบมแบมเขาคงต่ออยู่แล้วล่ะ
อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
นี่น้องโอมเคยดูไหมคะวง GOT7 เคยดูนะฮะแต่ปกติโอมเขาไม่เคยดูวงผู้ชายนะ
อ้าวแล้วเขาไปดูวงอะไรแม่
วงพวกเกิร์ลกรุ๊ปอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอวงอะไรแบ็คพิง
แบ็คพิงเพราะเขาอยากสวยเหมือนลิซ่าไง
อ๋อถึงว่าหลังๆชอบสีชมพู
เหมือนมาคาร่าไงตอนหลังเขาไปเต้นกันสองคนไง
อ๋อเขาแบบว่าเป็นดูโอกัน
เอ้มาคาร่าเธอบอกว่าเธอเคยแช่งคนคนหนึ่งอีโอมไงเพราะว่ามันเคยออกไปแค่ครั้งหนึ่ง
โอ้ย <laughs> ไม่จริงหรอกเขารักกันจะตาย
ไม่แน่หรอกนะฮะฉันยังโดนเลย
แทงข้างหลัง
นะฮะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะหลิงคอดี้ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าคุณรับไปเลยนะคะ2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยนะคะ 090-089-9994 ย้ำค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานนะฮะต้องลาไปก่อนพร้อมกับกระเทยข้างในที่สาบแช่งคนเก่งนะฮะ
ค่ะ
ลาไปก่อนด้วยเช่นเดียวกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ